ยังอีกเลย <laughs> แต่หลายดอกนี้สวยอยู่นะครับ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบวี สามอีกแล้วเองอยู่เกมมา อยู่กับเกมชายชีวีหรือว่าเกม ไอ แปด ของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามด้วยกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างทุกคนเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์ไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลั้งไปเล่นเกมนั้นช่วงเวลานั้นครับผม มา กลุ่มของเฮียน กลุ่มของเฮียเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนมาวันนี้อยู่กับ ไอแปะกระทุน สองพัน บาทจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V สามมันเองวันนี้มาจัด มาจัดทุนน้อยทุกคนมาจัดทุนน้อยนะครับ มีคนขอเฮียมานะก็เพื่อนๆเราใน ที่ติดตามเฮียนี่แหละนะเพื่อนๆเราขอมาว่าขอ ทุนน้อย สิบสองคูณสิบแปดให้ดูหน่อยครับเฮีย ได้ครับเดี๋ยวเฮียลองดูนะแต่ ไม่การันตีนะว่าช่วงนี้มันจะได้เล่นหรือเปล่านะครับได้เล่นไม่ได้เล่นช่างมันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าสูตรนี้ยากขนาดไหนในการปั่นนะครับ แต่เฮียว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะสิบสองคูณสิบสี่เอ้ยสิบแปดเพราะว่าช่วงนี้ไอ้แปะหมุนยากมากนะทุกคนนะไอ้แปะหมุนยากมากช่วงนี้เฮียเล่นแค่สิบสองคูณสิบสี่นะครับไม่ขยับไปไม้อื่นเลยนะคือแบบเล่นแค่ไม้นี้อย่างเดียวเลยนะเพราะว่า ไอ้แปะเล่นยากมากครับช่วงนี้เฮียบอกไว้เลยนะครับไอ้แปะเล่นยากมากมากถึงมากที่สุดด้วยแหละ ตกดำบ่อยมากนะครับ ข้างในแถมจะไม่จ่ายด้วยบางทีนะครับ ไม่ใช่บางทีเนี่ย หลายทีด้วยหลายทีด้วยช่วงนี้เฮียโดนบ่อยมากนะครับข้างในไอ้แปะไม่จ่ายนะครับเอาเป็นว่าสามรอบแล้วกันนะครับสามรอบนี่ก็ก้ำกลืนมากแล้วนะสำหรับช่วงนี้นะเผลอๆช่วงนี้สองรอบ ทำให้สองรอบนี่ก็คือสุดสุดแล้วนะบางทีนะทุกคนนะเฮียว่านะ เพราะว่ามันแบบไม่ค่อยจะได้เล่นเท่าไหร่ช่วงนี้ เล่นยากพอสมควรนะครับ มา หมุนหมุนยาวเลยกันข้างล่างมาสิบแปดใช่ไหม สิบแปดนะครับ อุ้ยกูหมุนทีเดียวมึงก็แดกกูแล้วมันก็เกินไปเพื่อนเอ้ย จะได้เล่นสักทีไหมมาดูกันนะครับสำหรับสูตรสิบสองคูณสิบแปดนะเล่นยากพอสมควรนะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ แปะหมุนยากมากครับช่วงนี้ ทีเดียวไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะทุกคนทีเดียวไม่รู้ว่าเฮียจะทำให้ได้หรือเปล่าเลยตอนเนี้ยอ๋อมึงก็แดกกูเกิน มึงก็ให้กูทำเพื่อ เอฟ ซี บ้างเถอะไอ้แปะ เออ เหนื่อย เล่นมึงเนี่ยเหนื่อยทุกวัน พูดจริง เหนื่อยแทบทุกวันเล่นมึงเนี่ยบอกก่อนเลย เหนื่อยใจ ตอนนี้สิบสี่ยังหมุนไม่เกินเลยทุกคนเอาง่ายๆนะครับ ยังไม่เลยสิบสี่เลย ไปกันต่อ เออ อีกทีนึงแล้วข้างบนอีกสองที ข้างล่างอีกทีนึงข้างบนอีกสองทีสวยไปข้างบนอีกสองทีครับ ข้างแรกแค่รอบแรกก็จะเต็มกลืนแล้วนะทุกคน อ๋อลุ้นเยี่ยวเหนียวมาทีเดียวเพื่อนทีเดียวเท่านั้นมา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  โอ้หน่วงอย่างนี้กูว่าแล้วอู้ มันจะได้เล่นอยู่แล้วไอ้แปะเอ้ยมึงก็ให้เล่นยากเกิน เฮียบอกเลยว่ายากนะครับยากมากนะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่เฮียบอกนะครับ เฮียเล่นแค่สิบสองคูณสิบสี่เองนะครับช่วงนี้นะ เพราะเฮียรู้ว่ามันหมุนยากมากนะครับทุกคน เฮียยังไม่กล้าเลยสิบสองคูณสิบสี่เลยช่วงนี้นะคือแบบรู้เลยว่ายากมากนะ สิบสองคูณสิบสี่ทุกวันนี้หมุนก็เต็มกลืนแล้วทุกคนแทบจะลุ้นเยี่ยวเหนียวเหมือนกันอะ มาอีกสามทีเพื่อนเอ้ย อ่าอีกสองทีไป อีกสองทีง่ายๆไปง่ายๆหมุนง่ายๆเชื่อฟังหน่อยเชื่อฟังหน่อยเออ อีกทีเดียวมาอีกทีเดียวอีกทีเดียวเท่านั้น เออแค่นั้นเบรกเบรกเออ เกือบหมดตูดจาก สองพัน เหลือเจ็ดร้อยไป สิบสองคูณสิบแปดมา สองพัน เหลือเจ็ดร้อยดูนี่มันจะจ่ายดีแค่ไหนเชียวมา โอ้ยวาวเลื่อน เคไปก่อนปลาทัดแถวแรกปลาทัดแถวแรก โอ้ยปลาทัดแถวแรกมาบอมาหน่อยอือลงแถวสามซา เคไปเต็มระบบปลาทัดต้องมาแล้วล่ะ ไม่มาเลยตัวแพงๆเนี่ย เฮ้ย จัดไปก่อนรางวัลเมกะ ไอตัวแพงๆเนี่ยไม่จ่ายกูเลย แล้วก็หมุนยากเขาด้วยนะหัวสิงโตมาก่อน โอ้ยปลาทัดแม่งก็อย่างเยอะ จัดไปรางวัลก็ตัวอีกหนึ่งร้อยแปด ไม้นี้มีกำไรแล้วทุกคน แต่ขอกำไรอีกได้หรือเปล่าเจ ทีอย่างเงี้ยละมาไอเวน ไอทีต้องการนะไม่มา อื้อบาทานไปเต็มระบบ ถือว่าค่อนข้างที่จะจ่ายดีอยู่นะทุกคนนะหรือเปล่านะครับ จัดมาอีกร้อยเจ็ดสิบสองกับรางวัลเมกะ มันน่าจะจ่ายดีกว่านี้ อืมคิวฉีกฉับมา มึงไปลงอะไรแถวนู้น โอ้ เสียอารมณ์ อารมณ์บ่จอย จัดมาหกร้อยสิบสอง กว่าจะได้สิบสองคูณสิบแปดนี่คือเลือดตาแทบกระเด็นอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ ไป ไม่ใช่อะไรเดียวเพราะช่วงนี้แปะหมุนยากด้วยนะทุกคนนะคือหมุนยากจริงนะครับ ยอมรับเลยอ่ะช่วงนี้นะครับ แต่ดีกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานรู้สึกหน่วงมากว่าไม่ใช่เมื่อวานวันก่อนนู้นนะทุกคนนะคือหน่วงมากเลยครับคือเล่นยังไงก็สวิงเกินนะครับ โอเคไป ไป โอ้ยรอดเยอะรอดเยอะรอดเยอะ โอเคอีกทีนึงอีกทีนึงข้างล่างอีกทีเดียวข้างล่างอีกทีเดียว อ่ะสวยไปข้างบนอีกสองทีมา อุ้ย อย่าเหวี่ยงอย่างนี้ได้หรือเปล่าขอทีเดียวเท่านั้นแหละ โอเครอดละมา สิบสองคูณสิบแปด let's go รอบที่สองโอ้ยแทบเต็มกลืนเหมือนกันทุกคน รอบนี้ต้องจ่ายกูแล้วล่ะเพื่อนเอ้ย อือ อืม ว่านะเต็มระบบอยู่เหมือนกัน โอเคเลย <laughs> ถึงไม่เลยก็ไม่ได้เล่นนะทุกคนข้างหน้าแม่งเจล้วน ดอกนี้แน่นอยู่ครับจัดมารางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ห้าร้อยสิบแปดบาทโอเค มันตัวคูณเยอะนะตัวคูณสิบแปดนะถ้าเกิดมันเข้ามาทีนึงมันก็จ่ายแพงอยู่นะทุกคนแต่ว่ามัน แต่ว่ามันจะยากตรงที่ตอนหมุนนี่แหละตอนหมุนนี่ยากนะครับสิบสองคูณสิบแปดนะ อืม อืมเจไปเคแถวสามไม่มาฮะ ตามทุนอีกแค่สี่ร้อย คิวไปเต็มระบบไปก่อน มันจ่ายตัวถูกกว่า อึ๊บโอเค บ้าครับ ไม่มาหมด กำไรอยู่กำไรอยู่ทุกคน จัดมาหกร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับเอาเริ่มขยับมาเรื่อยๆมา มันจ่ายดีอย่างเงี้ยครับแนะนำนะครับหมุนก่อนนะครับหมุนเคลียร์ bet ก่อนนะเคลียร์ bet ก่อนนะทุกคนนะ ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่าแต่เฮียทำแล้วมันก็พอที่จะใช้ได้อยู่นะทุกคนนะ ไป อุ้ยอีกนิดนึงมันก็ไม่เลยให้กูเนาะอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็ไม่เลยให้กูนะเพื่อนนะ โอ้โหตกดำรัวเลยทีนี้ ตกดำรัวเลยทีนี้กำไรที่กูหามาหายไปอีกแล้ว กำไรที่กูหามาหายไปอีกแล้วเอ้ย บัดซบจริง หายใจไม่ทั่วท้อง โอเคไป ไปกัน ไปกันเลยไปกันเลยอ้าวรอดอยู่ไป สวย รอดอยู่สวย มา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 อีกมาอีกรอบนึงเออ ถ้าทำได้สามรอบนี่คือถือว่าคอมพลีทแล้วนะทุกคนนะ โอ้ยมันไม่เล่น มานี่มาไม้ห้าร้อยนี่มา มา อืม กูเสี่ยงมาเล่นไม้ห้าร้อยทำไมวะเนี่ยอย่างน้อยถ้าเกิดมันจ่ายมันก็จ่ายดีนะไม้ห้าร้อยมา ไป มันหมุนยากอยู่นะสิบสองคูณสิบสี่เอ้ยสิบแปดนะช่วงนี้ อย่างที่เฮียบอกเฮียเล่นทุกวันเฮียไม่กล้าขยับสิบสองเลยสิบสองคูณสิบสี่เลยวันช่วงนี้นะ โอเคขอหน่อยไม้ห้าร้อยขอเล่นสักตาหนึ่งมาเพื่อนไป ขอสักตาหนึ่งขอสักตาหนึ่ง โอเคสวย ขอสักตาหนึ่งขอสักตาหนึ่งเพื่อนเพื่อน โอ้ยอย่าเวียงอย่างนี้โอเครอดข้างบนสองทีข้างบนสองที ขอร้องละขอร้องละขอร้องละขอร้อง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 เออ อีกทีหนึ่ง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  โอเครอดแล้วทุกคนมา สิบสองคูณสิบแปดโอเคสามรอบแล้วนะไป แต่รอบนี้ไม้ห้าร้อยมาดูกันนะครับว่าจะ พลิกชีวิตพลิกชะตาได้หรือเปล่าไม้ห้าร้อยเรานะครับ นะ ความหวังของหมู่บ้านอื้อ ความหวังของหมู่บ้านถ้าจ่าย A แล้วมีลุ้นอยู่นะ อุ้ยปาทัด อือ เจ เค เต็มระบบคิวแถวแรกมา รีบไปก่อนคิวแถวแรก คิวโอ้โห ปาทัดจะลงมาอะไรขนาดนั้นตอนกูต้องการมึงไม่มา จัดไปก่อนเราก็ตัวสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะ อืม ช่วงนี้เล่นยากนะครับทุนน้อยนะทุนน้อยเล่นค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรเลย บาไป ป้าทัดไหลมาชิงฉับสวย ช่วงแดงอยากได้เหลือเกินแต่ไม่ให้เล่น จัดมาอีกรางวัลเป็นการสามร้อยหกสิบบาทไปต่อ ต้องแปะนอนอย่างเดียวเต็มแผงแล้วติดตัวแพงอ่ะอืม หัวสิงโต อืมเจเต็มระบบ ปาบู ไม่จ่าย ปาบูไม่มีปาบูไม่มา ปาบูยังอีกเลย <laughs> หลายดอกนี้สวยอยู่นะครับ จัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทไอสองมาขออีกสองร้อยมา โอ้ไม่จ่ายวะ กลับมาพันแปดทุกคน พันแปด ไม่รีละมา ไม่ลงไม่รีแม่งละมา อุ้ยแล้วสิบคูณแปดซะด้วย สิบคูณแปดซะด้วยมา สิบคูณแปดซะด้วยอี สิบคูณแปดซะด้วยเฮ้ยหยุดก่อนอ่ะไม่ใช่หยุดตรงนี้ดิ ไม่ใช่หยุดตรงนี้ดิเพื่อน โหแล้วแม่งมาดีด้วยนะทุกคน พูดผิดไม่ได้แม่งหยุดตรงนั้นเลย โอเคมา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  มามามา เฮียเชื่อว่ามันต้องมาอีกสักรอบว่ะ รอบเนี้ยถ้าได้เล่นเฮียว่ามีกำไรแล้วทุกคน ถ้าได้เล่นนะเฮียว่ามีกำไรครับรอบนี้เฮียว่า สัญชาตญาณเฮียบอก โอ้ยมึงไม่ให้กูเล่นละ มึงไม่ให้กูเล่นดิล่ะ อืม ไม้สุดท้ายทุกคนมา พันห้าพันห้าไม่ไหว โอ้โหไม่พออีกกู อ่ะ ข้างบนก่อน อ่ะ กูหลับตาเล่นแล้วตอนเนี้ยหลับตาเล่นไม่มองอะไรทั้งสิ้นทุกคนไม่มองอะไรทั้งสิ้นอ่ะตอนนี้สิบสิบสิบสองสิบสองสิบสอง ตกดำกูได้ยินเสียง ไม่ไหวครับทุกคน ต้านทานแรงไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็คืออย่างที่เฮียบอกกันครับช่วงนี้แปะมันเล่นยากนะครับทุกคน หมุนถ้าแนะนำให้เล่นช่วงนี้นะครับที่แปะค่อนข้างที่จะแข็งนี้สิบสองคูณสิบสี่ไม้นี่กำลัง พอเหมาะพอเจาะที่สุดแล้วนะครับสำหรับที่เฮียเล่นมาทุกวันนะ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาไปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนแต่มันไหลดอกนี้ยังไงสิ พอห้าร้อยไหม พอห้าร้อยไหม ไม่พอนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามไว้ด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น เอาทุกคนดูกูกำลังปิดคลิปเมื่อกี้แม่งไหลเฉยเอากลับมาคืนทุนเฉยปิดคลิปไปแล้วนะคือปิดคลิปไปแล้วนะแม่งไหลกลับมาคืนทุนเฉย อะไรของแม่งเนี่ย ไหลกลับมาได้กำไรมาสองร้อยนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพิ่งปิดคลิปไปเมื่อกี้กดปุ่มหยุดอัดแล้วนะแต่อยู่ดีก็ไหลเลยก็กดหยุดก็เลยกดอัดอีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ดีแม่งก็ไหลเฉยเลยตอนก่อนที่จะปิดคลิปอะมันยังไหลอยู่นะทุกคนนะเออก็ประมาณนี้เลยนะครับเจอกัน